มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กยอมรับผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ลดลง ติ๊กตอก ทำหุ้นเมตาร่วงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ประธานคณะเจ้าหน้าที่บริหารเมตาบริษัทที่ดำเนินงาน เฟซบุ๊ก Instagram และ WhatsApp ออกมายอมรับว่าจำนวนผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่เข้ามาใช้งานประจำทุกวันลดลงเกือบ ห้าแสน ราย ซึ่งเป็นการลดลงครั้งแรกนับตั้งแต่มีการเปิดให้บริการกว่า สิบแปด ปี โดยเชื่อว่าผู้ใช้จำนวนหนึ่งหันไปใช้บริการแอปพลิเคชัน TikTok โดยมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กกล่าวระหว่างการประชุมผู้ถือหุ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าคนมีทางเลือกเยอะแยะว่าอยากใช้เวลาว่างกับอะไร แล้วแอปหลายๆแอป อย่างเช่น TikTok ก็กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว และเหตุนี้เองที่ทำให้ราคาหุ้นของ Meta ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ลดลงกว่า ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้า ดอลลาร์ ต่อหุ้นในช่วงก่อนเปิดตลาด เท่ากับว่ามูลค่าของตลาด Meta หายไปกว่า สองแสน ล้านดอลลาร์ แม้ว่าที่ผ่านมา Meta มีการเปิดตัว Reels ลูกเล่นใหม่ของแอปพลิเคชัน Instagram ที่เป็นวิดีโอสั้นๆ คล้ายกับ TikTok มาแข่ง แต่ TikTok ก็ยังคงครองตลาดคลิปสั้นอยู่ดี